สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ห้าร้อยสิบเก้านะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับอ่ะวันนี้นะครับพี่ๆนะก็มากันค่ำๆเลยนะครับมากันเย็นๆเลยนะครับพี่ๆอ่ะผมเพิ่งไปเช่านะครับไปเช่าพระมาสององค์นะครับพี่ๆนะก็ต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยถูกใจเลยนะครับเป็นพระที่สวยถูกใจเลยนะครับพี่ๆอ่ะก็ได้มาสององค์นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยม เอ นะพี่ๆนะอ่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เอ แล้วก็เป็นพิมพ์ อ่าวัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับพี่นะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีนะครับอ่าวัดระฆังนะครับพี่ๆนะอ่าก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับอ่า ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับอ่าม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 าชมกันเลยนะครับองค์แรกนะพี่นะอ่าองค์แรกเราชมองค์นี้ก่อนเลยนะครับ อ่าพิมพ์เจดีก่อนเลยนะครับพิมพ์ทรงเจดีนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีวัดระฆังนะพี่ๆนะเป็นพิมพ์ทรงเจดีวัดระฆังนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆเห็นไหมเส้นซุ้มวัดระฆังเนี่ย พิมพ์ทรงเจดีเนี่ยครับเขาจะสวยงามนะพี่นะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับจะมีหูลายๆนะครับจะมีหูลายๆใบหน้ากลมเกตนะครับแหลมอ่าเห็นไหมครับพี่ๆองค์นี้นะครับพี่ๆเห็นไหม นี่ องค์นี้ยังมีริ้วจีวรนะ อ่าริ้วเส้นสังกตินะพี่นะเห็นไหมสองเส้นเลยพี่นะแล้วตรงนี้มีนิดนึงนะครับทิ่มเข้าไปเห็นไหมเป็นเดือยๆหน่อยๆนึงอ่านะครับเห็นไหม องค์นี้เป็นพระที่สภาพยังสวยงามนะพี่นะเห็นไหม อ่าเนี่ยยังมีเส้นสังกติสองเส้นเลยนะครับพี่ๆเห็นไหม อ่าแล้วนะครับพี่องค์นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นพระที่ ชัดเจนจริงๆนะครับนี่ตรงหน้าแข้งเห็นไหมครับพี่ เป็นตรงหน้าแข้งขัดสมาธิเพชรเลยเห็นไหมครับนี่ โอ้โหเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม อ่านะครับเห็นไหมนี่ฐานนะครับฐานชั้นที่หนึ่งนะพี่นะฐานชั้นที่หนึ่งเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆเรือนะครับหัวเรือนะครับเห็นไหมหักโค้งขึ้นไปเห็นไหมพี่ เห็นไหมครับนี่หักโค้งขึ้นไปฐานชั้นที่สองนะพี่คล้ายๆลูกศรนะเขาจะคล้ายๆลูกศรเห็นไหมครับ อืมเห็นไหมครับ หัวฝั่งนี้นะครับแต่เป็นแบนบี้ๆหน่อยนะพี่นะหัวฝั่งนี้จะบิดแบนแบนบี้ๆหน่อยฝั่งนี้จะแหลมนะครับเห็นไหมอ่าฝั่งนี้จะแบนแบนบี้ๆหน่อยนะครับพี่พี่ อ่าฐานชั้นที่สามนะครับพี่ตรงนี้จะมีติ่งนะ อ่า ผมเห็นหลายองค์ละส่วนใหญ่ตรงนี้จะมีติ่งนะพี่นะ อ่านอกจากว่าองค์ที่มันหลุดล่อนออกไปหรือไม่ติดไม่ชัดนะแต่ถ้าองค์ชัดๆแบบนี้นะครับตรงนี้เขาจะมีติ่งนะพี่เห็นไหม อ่านะครับเราดูเส้นซุ้มนะครับพี่ๆเส้นซุ้มนะครับเห็นไหม นี่ตรงนี้ยังมีเส้นขอบบังคับพิมพ์นะพี่นะเส้นซุ้มนี่ใหญ่เลยนะครับเส้นซุ้มใหญ่หวายผาซีกเลยนะพี่ๆเห็นไหม ตรงนี้จะมีลักษณะป่องๆนิดนึงนะพี่นะเห็นไหม อ่า นะครับดูเนื้อนะครับพี่องค์นี้เนี่ยโอ้โหเนื้อนี่แบบไม่ต้องห่วงนะครับพี่เนื้อเนื้อเนี่ยดูแบบเนี้ยดูเหมือนแห้งๆนะพี่นะดูเหมือนแห้งๆนะครับเดี๋ยวเราพอซูมกล้องเข้าไปพี่ๆจ๋าเห็นไหมครับ เนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับพี่ๆนะอ่ะดูนะครับโหพี่ดูใบหน้าที่พี่ ใบหน้าเนื้อเป็นเป็นก้อนๆก้อนๆเลยนะพี่นะเห็นไหม เนื้อเป็นก้อนๆเป็นไตๆอยู่ข้างในเลยพี่เห็นไหมครับอ่าองค์นี้นะครับพี่เอาไป แปดพันห้าร้อย บาทนะ แปดพันห้าร้อย บาทนะพี่นะผมแบ่งปันที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับเห็นไหมครับพี่ๆโอ้โห พี่ๆดูนะครับเห็นไหม อ่านะครับเนี่ยดูเนื้อหาเขานะครับพี่ๆ เนื้อหานี่ไม่ต้องห่วงครับพี่ เนื้อหานี่โอ้โหส่องเข้าไปนี่ เนื้อหนึกนุ่มเลยนะพี่นะหนึกนุ่มเป็นก้อนๆเลยนะเนื้อเป็นก้อนๆเลยนะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับดูอย่างเงี้ยแห้งๆนะแต่เป็นก้อนๆเลยนะครับอ่าดูด้านหลังนะพี่ด้านหลังเห็นไหมครับโอ้โหด้านหลังพี่จ๋า เห็นไหมครับด้านหลังนะครับนี่เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดรูๆพรุนๆนะพี่เห็นไหม อ่าเนี่ยครับ ด้านหลังนะครับเรียบๆนะครับหลังกระดานนะครับนี่ ด้านหลังก็จะมีรอยรูพุนนะครับเห็นไหมรอยปูไตนะครับเนี่ยรอยปูไตนะเห็นไหม อ่านะครับด้านหลังนะพี่นะด้านหลังก็จะแบบนี้นะพี่ องค์นี้ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทครับพี่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าด้านข้างนะครับพี่ด้านข้างเห็นไหม อ่าด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับพี่อ่า อ่าผมให้พี่ๆดูพิมพ์ทรงนะเห็นไหมพิมพ์ทรงเนี่ยสวยงามนะครับวงแขนดูวงแขนนะพี่ตรงนี้มีเส้น สังคติด้วยนะพี่นะเห็นไหมสองเส้นนะครับนี่ เป็นสองเส้นเลยนะครับตรงนี้ก็มีรูปเป็นหน้าแข้งเลยนะพี่นะเป็นหน้าแข้งเป็นฝ่าเท้าเลยเห็นไหมครับ อ่าชัดเจนนะครับองค์นี้สวยงามจริงๆนะพี่นะใครกำลังมองหาอยู่ทักเลยพี่ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้นะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าองค์ที่สองนะครับพี่ๆองค์ที่สององค์นี้เลยพี่ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยม A นะครับนิยม A ดูยังไงแยกยังไงพี่ อ่านิยม A นะครับเขาจะมีตาพระอินทร์เห็นไหม นี่นี่นี่ตาพระอินทร์ตรงนี้นะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยตาพระอินทร์นะครับบางองค์ก็มีรูนะบางองค์ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับคล้ายๆดวงตาเห็นไหมเนี่ย ตาพระอินทร์นะครับตรงนี้เขาก็จะเป็นเนื้อที่ เป็นร่องยาวเลยเห็นไหมเป็นร่องยาวนะครับแต่ถ้าเป็นนิยม B ตรงนี้ไม่มีนะนิยม B ตรงนี้ไม่มีตาพระอินทร์แต่นิยม B จะมีนิ้วนะครับ นิ้วที่ตัดเป็นแท่งเลยนะครับที่ติดเป็นแท่งคมเลยนะครับแล้วตรงนี้เขาก็จะเป็นเนื้อก้อนๆเป็นตันๆนะพี่นะถ้าเป็นนิยม B นะครับอ่าส่วนนิยม A จะมีตาพระอินทร์นะครับจะมีปลายนิ้วเล็กน้อยบางองค์นะครับหรือบางองค์ก็ไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นร่องนะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกินระหว่างสังคติกับริ้วจีวรเห็นไหมครับ อ่าแยกง่ายๆครับพี่แยกง่ายๆนะระหว่างพิมพ์นิยม A กับนิยม B องค์นี้นะครับพี่เอาไป เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้อ่าดูนะครับสภาพนะครับพระพระเป็นสภาพที่สวยคมชัดลึกแล้วเนื้อเหลืองอมเขียวนะพี่นะเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับเนื้อสไตล์วัดบางคลานเลยนะพี่นะเห็นไหมร่องตาเห็นไหมเบ้าตาลึกนะครับ ตาเป็นเปลือกตาเลยนะครับจมูกนะครับโด่งเลยนะครับพี่เห็นไหมปากยิ้มสวยงามนะครับ ใบหู สองข้างติดชัดเจนนะพี่นะใบหูสองข้างติดชัดเจนนะครับเห็นไหม อ่านะครับพี่ๆดูคราบอะไรต่างๆเนี่ยคราบเห็นไหมคราบตะกันต่างๆมีสนิมสาแดงนะครับเห็นไหม คราบเขียวคราบ คราบตะกันสีดำๆนะครับนี่ ดูตามซอกนะพี่เห็นไหมครับดูความเก่าเขานะดูผิวพรรณเห็นไหมครับอ่าดูผิวพรรณเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับเส้นริ้วจีวรเห็นไหมครับติดชัดเจนมีเส้นแซมด้วยเห็นไหม มีร่องเส้นแซมด้วยเห็นไหม อ่านะครับดูนะครับพี่ๆนะตรงหัวเข่า อ่าตรงหน้าแข้งนะครับไล่ลงมาเนี่ยตรงตาพระอินทร์นะครับ เห็นไหมครับพี่นะฮะเนี่ยเขาจะมีเนื้อเขาจะมีเนื้อเกินสองอันนี้นะเชื่อมลงมานะอ่า เห็นไหมครับดูสนิมความเก่าต่างๆนะพี่นะองค์นี้ผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าเนี่ยด้านหลังนะครับพี่ด้านหลังพี่ก็จะเห็นได้ไหม สันใบหูข้างหลังเนี่ยติดชัดเจนเลยพี่แล้วดูตรงเสียนท่านนะครับนี่ แล้วดูตรงกล้ามเนื้อริ้วจีวรต่างๆพี่ดูความเก่าเห็นไหมครับ โอ้องค์นี้นี่เก่าจริงนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับตามฉบับวัดบางคลานเลยนะพี่นะตามสไตล์เนื้อวัดบางคลานเลยนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะเห็นไหม ดูเนื้อดิครับพี่พี่จ๋าโอ้โหเนี่ยพี่ดูสนิมสาเลยไหม อ่ามีคราบสาแดงนะครับคราบตะกันสีดำต่างๆคราบเขียวๆเห็นไหม โอ้โห คุ้มพี่ราคานี้นะคุ้มแน่นอนนะครับองค์นี้นะครับผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับเอาดูใต้ฐานนะครับนี่ใต้ฐานก็จะมีการช่อชนวนเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็จะมีการแต่งตะไบนะครับเป็นแอ่งๆแบบนี้มีเม็ดแบบนี้พี่ธรรมชาติเลยนะครับอ่าธรรมชาติเลยนะถ้ามีแอ่งๆแบบนี้มีเม็ดเดือดแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับอ่านะครับแบบนี้ธรรมชาติเลยนะครับพี่ๆนะองค์นี้ผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ